วันนี้น้องพามาดูรถสวยน่าใช้หนึ่งคันกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หมื่น บาท ขอคนซื้อเงินเดือน สองหมื่น ออกรถคนเดียวจบเลยบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime มาให้ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลย และคันนี้โลโก้ชัดเจนนะครับผมเป็นโลโก้ Honda นะมาพร้อมกับทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผมไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะรัดกระยางปี ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อและคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยกระจกข้างและเป็นแบบพับไฟฟ้านะส่วนด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำนะผมได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กแปดใบนะหน้าจอเป็นแบบ touch screen มีกล้องถอยพร้อมเลยนะและเป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะผมสนใจคันนี้ไปดูคลิปตัวเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด เอ น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับวันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับผมกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL นะผมคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หมื่น บาท ขอคนซื้อเงินเดือน สองหมื่น ออกรถคันเดียวจบไปเลยครับผมเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ได้มันเป็นรถปี ยี่สิบ นะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะผมติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี นะผมมีไฟ Daytime มาให้เรียบร้อยเลยนะและคันนี้นะผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเรารับการโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime มาให้ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยและคันนี้นะผมโลโก้ชัดเจนแน่นอนครับผมเป็นโลโก้ Honda นะดูกระจังหน้าของเขาได้มาเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะครับมาพร้อมกับทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ เหลี่ยมสันตัวคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยนะครับผมและคันนี้ได้กระจก part เดิมมาทั้งคันและน้องเช็คมาให้แล้วนะครับผมบอกเลยว่า กระจก part อ่า part เดิมทั้งคันนะแล้วติด ฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยมีคิ้วกันสาดมาให้นะครับผมแล้วคันนี้นะ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะผมพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ล้อแม็กของเขาได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะรัดมากับยางปี ยี่สิบสี่ ได้ยางปีใหม่เลยได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะผมนี่ลายล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะได้มาเป็นสี two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับผม และโครงสร้างของเขานะเดิมๆแน่นอนครับผมเบ้าโช้คของเขานะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอนครับผมเรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะที่พี่ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมไว้วางใจได้แน่นอนครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะผมบอกเลยว่ารถทุกคันนะเราคัดเข้ามานะครับพี่ๆคิ้วกันสาดคันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วเมื่อเปิดของเขานะผมคันนี้ได้มาเป็นแบบโครเมียมนะ ด้านในของเขานะผมคุมโทนเป็นสีดำนะครับได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะนี่เบาะหนังตึงๆฟูๆแบบนี้เลยแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัย สั่งการด้วยเสียงได้นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะได้แอร์แบ็กมาทั้งหมดแปดใบนะครับผมเป็นกุญแจ keyless นะแบบสตาร์ทด้วยมือนะครับหน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับผมรองรับ Apple CarPlay นะผมเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะคันนี้ได้มาเป็นเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะผมและได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะนี่เบาะหนังตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนครับผมเรามาเริ่มมาจากหัวน็อตเสา A ก่อนนะนี่ หัวน็อตเสา A ของเขานะไม่มีการขับเยื่อเลยน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะผมนี่ สีคันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะครับผมนานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะกับสีนี้นะคันนี้เป็นรถปียี่สิบนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมบอกเลยว่าซื้อไปคุ้มแน่นอนครับผมแผ่นเพจ อยู่ครบนะผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดเลยแล้วก็นี่นะหัวน็อตเสาบีของเขานะครับผมเดิมๆทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมพี่ๆซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับแผงประตูของเขานะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะและได้กระจกพาร์ทเดิมไปทั้งคันแน่นอนครับผมนี่โลโก้ชัดเจน และตรงนี้ได้มาเป็นหนังหูนุ่มนะผมเป็นสีขาวนะเป็นสีเนื้อเนื้อนะครับผมบอกเลยว่าทำให้รถดูสว่างขึ้นนะครับลำโพงใช้งานได้ปกตินะมีที่วางแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม บอกเลยด้านในโคตรกว้างพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยนะผมได้มาเป็นสีดำนะได้มาเป็นเบาะหนังนะ มีที่วางแขนมาให้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมหัวน็อตเสาบีของเขานะไม่มีการขับเยื่อแน่นอนนี่น้องถ่ายดูซุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะ ราคานี้นานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะผมเป็นรถปียี่สิบนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นี่ แผงประตูเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยและได้กระจกพาร์ทเดิมมาทั้งคันน้องเช็คมาให้หมดแล้ว นี่ตรงนี้ได้มาเป็นหนังหูนุ่มนะครับผมเป็นสีอ่าออกเป็นแบบ สีขาวไข่ไก่อะพี่นี่นะครับผมแบบนี้เลยนะแผงประตูนะผมสวยๆแบบนี้เลย ได้มาเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะผมได้มาเป็นดิส เบรกสี่ล้อนะผมรัดมากระยางปียี่สิบสี่เลยได้ยางปีใหม่ไปใช้นะผมโครงสร้างเดิมๆนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับจากบริษัทชิคกับแอปเปิลนะครับพี่ จะอ่าเช็คมาเลยครับผมว่ารถคันนี้ได้กี่ดาวเคยเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า ด้านหลังของเขานะผมได้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี โลโก้ชัดเจนนะผมโลโก้เป็นแบบโครเมียมนะ มีไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ทะเบียนสวยนะผม แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีนี่ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะสำหรับด้านหลังนะผมนี่บอกเลยว่าด้านหลังโคตรกว้างพี่สามารถใส่สัมภาระหรือว่าของต่างๆได้เยอะแน่นอนนะแล้วเบาะนี่สามารถพับลงไปได้นะครับผม เราเริ่มมาจากรางน้ำก่อนนะนี่รางน้ำนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะเป็นโอเมนอาร์เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผมก็ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขอคนซื้อเงินเดือน สองหมื่น ออกรถคนเดียวจบไปเลยนะครับผม ออกคนเดียวนะครับผมไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะขอให้พี่จะสนใจนะผมทักหาน้องเลยเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับผมหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับสนใจนะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงทักหาน้องก่อนนะเดี๋ยวน้องส่ง location เพิ่มเติมให้นะครับผมนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะน้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะ ไฟท้ายของเขาได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมโคมไฟเดิมๆนะครับ นี่ประตูแผงประตูหลังสวยๆแบบนี้เลยมีไฟทับทิมมาให้และคันนี้ได้มาเป็น อ่ามีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะนี่ กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะแล้วก็มีกล้องบันทึกหลังมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะกล้องบันทึกหลังไฟดวงที่สามมีมาให้ที่ปลาฉลามติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ไฟด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี นะนี่โลโก้ชัดเจนเป็นแบบโครเมียมนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับผม มือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็คันนี้นะ นี่คิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยเลยได้มาเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะรัดมากับยางปียี่สิบสี่ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะผมรอยล้อแม็กของเขานะได้มาเป็นปัดหน้าเงาสี two-tone แบบนี้นะผมเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะยางหน้ายางมาเป็นปียี่สิบสี่เลยบอกเลยว่าใช้กันได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ เราไปดูด้านในกันต่อนะ ด้านในของคันนี้นะผมเรามาเริ่มจากหัวน็อตนะนี่หัวน็อตเสาบีนะผม โอ้โหหัวน็อตแทบจะไม่มีการขยับเยื้อนเลย แผงประตูของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผมแล้วมือเปิดด้านในของเขาเป็นแบบโครเมียมนะนี่ ไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมขอคนซื้อเงินเดือน สองหมื่น ออกรถเดียวจบไม่ต้องเป็นคนค้ำต้องเป็นผู้ร่วมนะสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมหรืออยากเข้าไปหาน้องได้นะเสรีไทยเก้าสิบห้านะผมน้องประจำการอยู่ที่นั่นนะบอกเลยว่ามีรถให้ดูประมาณห้าสิบคันนะสำหรับเจ้าสาขานั้นนะนี่ ได้มาเป็นเบาะหนังนะครับผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดนะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับผมบอกเลยแล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้งสองฝั่งนะ ราคาเนี้ยพี่นานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะครับผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะ พร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะครับ คิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อยเลยสำหรับเจ้าคันนี้ นี่หัวน็อตเสา เอ นะครับผมฝั่งคนขับนะนี่หัวน็อตสวยๆเลยไม่เคยมีการขับเยอะแน่นอนน้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะพี่ๆซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับออปชั่นจัดมาเต็มนะพี่ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะนี่นะ กระจกกระจกข้างนะผมเป็นแบบออโต้นะแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ตัวเปิดปิดกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับผม มีโหมดมาให้เล่นเยอะแยะแน่นอนนะครับผม และคันนี้นะฝั่งคนขับถ้าเป็นเบาะหนังนะผมแบบไฟฟ้านะนี่ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับผม นี่ได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะ ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้เลยคันนี้ได้แอร์แบ็กมาทั้งหมดแปดใบเลยนะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบ แอนะล็อกนะครับผมนี่ผสมดิจิตอลนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยและในหน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับผมรองรับ Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะ คันนี้ได้มาเป็น Air Auto เกียร์ Auto นะผมสนใจนะอยากเข้ามาชมรถจริงทักหาน้องได้นะหัวเกียร์ของเขาไม่มีการลอกล่อนเลยนะครับผมนี่และคันนี้ได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับผมบอกเลยมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะตรงนี้สองจุดนะ สวยๆแบบนี้เลยนะผมกับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถทักหาน้องได้เบอร์โทรด้านล่างเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะผมกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้นะผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่เป็นรถปี ยี่สิบ นะและเลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน สองหมื่น ออกแล้วเนี่ยจบเลยกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าผมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะรัดปากยางปี ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อไฟด้านหน้าของเขาบอกเลยโคตรสวยพี่เป็น Full แอล อี ดี มีไฟ daytime ไหมไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยโลโก้ชัดเจนแน่นอนครับผมไปที่ไหนก็ชัดเจนแน่นอนกับ Honda คันนี้นะผมมาพร้อมกับทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะผมได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะแล้วมาเริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะผมฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะหัวน็อตไม่มีการขยับเยื้อนเลยนี่น้องถ่ายดูซอกมุมแบบนี้เลยแล้วก็รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะครับผมการราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเองนะครับผมสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของหรือว่าอยากเข้ามาทดลองขับได้นะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกแล้วสามารถทักหาน้องได้เลยเดี๋ยวน้องส่ง location เพิ่มเติมให้นะครับ นี่รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะเม็ดโอเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะกับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับผมนี่เลย หัวน็อตไม่มีการขับเยียแน่นอนนี่ น้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกรอบไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับแล้วนี่นะรอยสีเดิมๆจากโรงงานยังแต้มอยู่เลยนะผมรถคันบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่เครื่องเงียบกริบนะครับผม ไม่มีฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอนครับผมพี่ๆซื้อไปนะไว้วางใจแน่นอน และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะหากแบตเตอรี่น้องเช็คแล้วว่ามันเสื่อมอ่าเสื่อม เสื่อมคุณภาพนะผมน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะส่วนตัวรถเรามีรับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับผมนะแบตเตอรี่เรามีรับประกันให้ อ่าสามเดือนนะผมพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะไว้วางใจได้แน่นอนครับกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้นะเป็นรถปี ยี่สิบ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่น บาทนะขอเขาซื้อเงินเดือน สองหมื่น ออกเราจะจบไปเลยนะครับผม วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณนะครับ